สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์ แล้วก็คาดการณ์ว่าการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนั้น ถ้าจ่ายเร็วที่สุดจะจ่ายได้ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ สาเหตุที่วิเคราะห์คาดการณ์ก็เพราะว่า ข่าวจริงๆเขายังไม่ได้เปิดเผยออกมาจากทางภาครัฐว่า เขาจะจ่ายเงินวันที่เท่าไหร่ แต่เรามาวิเคราะห์คาดการณ์ให้ฟังโดยหลักการ ที่จะเป็นต่อไป มันคืออะไรนะครับ ก็ต้อง ลองฟังดูครับมีเหตุมีผลอย่างไรครับ หลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้ ได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวแล้วนะครับคณะรัฐมนตรีก็ได้มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์ไป ร่วมกันพิจารณาร่วมกันประชุมปรึกษาหารือกันในการดำเนินโครงการ โดยให้กระทรวงพาณิชย์ไป หารือร่วมกันกับกระทรวงเกษตร สำนักงบประมาณ กระทรวงการคลังและธนาคารธกสครับทุกคนมีส่วนร่วมในการที่จะจ่ายเงินให้กับชาวนาทั้งหมดเพราะกระทรวงเกษตรกรมส่งเสริมการเกษตรเป็น เจ้าของทะเบียนลงทะเบียนปลูกข้าวว่ามีกี่ครัวเรือนที่ลงทะเบียนปลูกข้าวแต่ละครัวเรือนลงทะเบียนกี่ไร่ทำนองนี้นะครับ แต่ละครัวเรือนปลูกข้าวชนิดใดบ้าง ข้อมูลลงทะเบียนเกษตรกร ข้อมูลปลูกข้าวอยู่กับกรมส่งเสริมการเกษตร จะจ่ายได้ก็ต้องใช้ข้อมูลนี้นะครับ ส่วนสำนักงบประมาณก็ต้องดูความเหมาะสมในด้านงบประมาณต่างๆนะครับ แล้วก็กระทรวงการคลัง ส่วนธกสเป็นผู้จ่ายเงิน ซึ่งการจ่ายเงินนั้น ธกส จะต้องได้รับอนุญาต บอร์ดอนุมัติก่อนเพราะว่าการจ่ายเงินนี้ จ่ายเงินของธนาคารธกสให้กับชาวนาไปก่อนนะครับส่วนงบประมาณที่ รัฐบาลอนุมัติกรอบวงเงินนั้น งบจากรัฐบาลจะมาคืนธกสภายหลังเพราะฉะนั้น เรื่องนี้ก็ต้องเกี่ยวกับธกส เพราะฉะนั้นกระทรวงพาณิชย์ก็จะดำเนินการ ประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องกับ หน่วยงานหลักๆที่กล่าวมาในข้อที่หนึ่งก็ไม่ทราบว่าเขาทำได้อย่างตอนนี้เพราะว่าเพิ่งผ่านการประชุมครม.มาสองวันก็คือวันแรกยี่สิบห้าทำอะไรไม่ได้ ประชุมและอนุมัติวันที่ยี่สิบห้าส่วนวันที่ยี่สิบหกเมื่อวานนี้ไม่ไม่ทราบว่าทำอะไรไปแล้ว วันที่ยี่สิบเจ็ดวันนี้ก็ยังไม่ทราบว่าทำอะไรไปแล้วเพราะฉะนั้นขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จหรือยังไม่ทราบ ขั้นตอนที่สองนะครับขั้นตอนที่สอง ธนาคารธกสจะต้องมีการประชุมบอร์ดธกส แล้วก็มีการเสนอเรื่องเข้าให้บอร์ด บอร์ดก็คือผู้บริหารธนาคารธกสนี่คณะกรรมการบริหารธนาคารธกสพิจารณา อนุมัติอนุมัติให้จ่ายเงินของธนาคารธกสได้ตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวตามกรอบวงเงินที่ครม.อนุมัติไว้แล้วนะครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าธกสธกสเขาจะจ่ายเงินของธนาคารธกสให้เกษตรกรชาวนาไปก่อน แล้วรัฐบาลเอาเงินมาคืนภายหลังในอนาคตนะครับเขาจะต้องผ่านความเห็นชอบและผ่านการอนุมัติจากบอร์ดเขาก่อนนะครับ ถ้าเป็นไปตามนี้แล้วขั้นตอนต่อไปก่อนจะจ่ายได้ เกษตรกรจะต้องรู้ว่าตัวเองได้เงินน้อยได้เงินมากเท่าไหร่ใครจะเป็นคนได้บ้างนั้นน่ะมันจะต้องประกาศก่อน ประกาศคณะอนุกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวงวดที่หนึ่งก่อน ประกาศราคาออกมาข้าวทั้งห้าชนิดนี่ ว่าราคา เฉลี่ย ท้องตลาดนี่ข้าวชนิดไหนราคาเท่าไหร่กี่ตันละกี่บาทประกาศออกมา ประกาศออกมาเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะไป ลบกับเงิน ประกันรายได้ ราคาประกันรายได้ที่ตั้งไว้ ถ้าข้าวชนิดใดประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาต่ำกว่าราคาประกันรายได้ที่ตั้งไว้ก็จะเกิดส่วนต่างส่วนต่างนั้นรัฐบาลต้องชดเชยให้กับเกษตรกรชาวนาเป็นตันตันละเท่าไหร่ก็ว่ากันไปถ้าข้าวชนิดใดราคาประกันเท่ากับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่ประกาศออกมาเท่ากับราคาประกันรายได้หรือสูงกว่าประกันรายได้ข้าวชนิดนั้นเกษตรกรจะไม่ได้เงิน ในช่วงที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมาใครที่ระบุวันเก็บเกี่ยวในช่วงที่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงงวดนี้ก็จะไม่ได้การประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงนี้ก็จึงเป็นตัวกำหนดว่าเกษตรกรจะได้เงินมากเงินน้อยหรือใครจะไม่ได้เงิน ก็อยู่นี่แหละครับอยู่ที่ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงที่คณะกรรมการกำหนดนี่แหละครับ ซึ่งจะต้องประกาศงวดที่หนึ่งก่อน เสร็จแล้วพอประกาศงวดที่หนึ่งก็จ่ายงวดที่หนึ่ง ต่อไปก็ประกาศงวดที่สองก็จ่ายงวดที่สองต่อไป ซึ่งตามหลักเกณฑ์ที่ โครงการประกันรายได้ข้าวนี่เขากำหนดไว้เขาจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกวันศุกร์ ต่อไปก็ไปจ่ายวันพุธสัปดาห์ถัดไป นะครับทำไมต้องเป็นแบบนั้นเพราะจ่ายภายในไม่เกินสามวันทำการนับจากวันประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงสมมติว่าประกาศวันศุกร์นี้ ก็ติดวันเสาร์อาทิตย์ไม่นับเป็นวันทำการ จ่ายภายในสามวันทำการไม่เกิน ไม่เกินสามวันทำการนับจากวันประกาศก็คือวันศุกร์ประกาศเสาร์อาทิตย์ไม่นับเพราะเป็นวันหยุดก็เริ่มเป็นนับวันจันทร์เป็นวันทำการที่หนึ่ง วันจันทร์เป็นทำการวันอังคารเป็นวันทำการที่สองก็วันพุธหน้าต้องจ่ายภายในไม่เกินวันพุธหน้าหลักเกณฑ์ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เอาทีนี้พอคณะอนุกรรมการกำหนดราคาเกณฑ์กลางอิงประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงต่อไปก็ส่งเรื่องไปให้ทางการธกส ข้อมูลจากกระทรวงเกษตรสำนัก กรมส่งเสริมการเกษตรก็ส่ง ข้อมูลเกษตรกรที่ลงทะเบียนงวดนี้งวดที่จะได้เงินนี้ไปให้ธกส คณะคณะอนุกรรมการก็ส่งราคาเกณฑ์กลางอิงส่วนต่างไปให้ธกส คำนวณจ่ายเขาก็จะทำระบบคำนวณมาว่าเกษตรกรเท่าไหร่ได้คนละเท่าไหร่เกษตรกรรายไหนได้กี่บาท แล้วก็โอน นะครับ ขั้นตอนที่สี่ก็เป็น ธกสจ่ายเงินเขาเรียกว่าเงินส่วนต่างหรือว่าเงินประกันรายได้ให้กับเกษตรกรต่อไปนะครับ ซึ่ง ตามหลักเกณฑ์การจ่ายของธกสนะตามหลักเกณฑ์การจ่ายตามโครงการประกันรายได้เขาจะจ่าย หลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงภายในสามวันทำการก็แปลตรงๆก็คือประกาศวันศุกร์แล้วไปจ่ายไม่เกินวันพุธหน้า แต่งวดแรกจะทำอย่างนั้นได้หรือเปล่ามันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมเพราะว่างวดแรกอาจจะเป็นไปไม่ได้ตามหลักเกณฑ์ตรงๆอาจจะจ่ายได้ช้ากว่านั้นก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้เราพยายามแนะนำ และมาพยายามทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมทางบ้านว่าหลักเกณฑ์การจ่ายและวันจ่ายมันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งทีนี้เราจะมาคาดการณ์ว่า โครงการประกันรายได้ปี สองห้าหกสี่ทับหกห้า ปีการผลิต สองห้าหกสี่ทับหกห้า จะจ่ายได้ที่สุดประมาณวันไหนเร็วที่สุด เราจะเอา มากล่าวหรือว่ามาวิเคราะห์สอง อันนี้ไม่ใช่ข่าวนะครับแต่เป็นการวิเคราะห์นะครับวิเคราะห์ว่าวันจ่ายจะจ่ายได้ นะครับ ก็คือถ้าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้ข้าวงวดแรกวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาหกสี่ถ้าประกาศได้นะครับ ถ้าประกาศยี่สิบเก้าตุลาคมหกสี่วันจ่ายก็จะราวๆวันที่สาม พฤศจิกายน โดยหลักเกณฑ์ไม่เกินวันที่สาม จ่ายได้ตั้งแต่วันจันทร์ที่หนึ่ง หรือสองพฤศจิกาหรืออย่างช้าไม่เกินสามพฤศจิกา ต้องจ่ายแบบนี้จึงจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์นะครับ แต่ว่างวดแรกไม่แน่อาจจะไม่ได้ตรงเป๊ะๆเพราะว่า ยังฉุกละหกอยู่งวดแรกอาจจะไม่จ่ายวันที่สามพฤศจิกาก็ได้อาจจะเป็นระหว่างวันที่สามถึงห้า ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นี่เป็นการวิเคราะห์ให้ฟังนะครับ แต่ถ้าโครงการนี้ล่าช้าเพราะว่ายังประสานงานกันโน่นนี่นั่น หลายเรื่องหลายอย่างยังไม่ลงตัวก็อาจจะยังไม่สามารถประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงในวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาได้ถ้าประกาศวันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาไม่ได้เขาก็จะไปประกาศวันศุกร์ที่ห้าพฤศจิกาเพราะโครงการนี้ตั้งเป้าว่าจะกาจะประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทุกวันศุกร์ไปเรื่อยแล้วก็จ่ายไปเรื่อยจ่ายทุกสัปดาห์นะครับประกาศยี่สิบเก้าตุลาไม่ได้งั้นวันช้าก็ต้อง ช้าไปอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็สมมติ สมมติถ้าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงห้าพฤศจิกาหกสี่ วันที่จะจ่ายได้ก็ประมาณสิบพฤศจิกาหกสี่ สิบ สิบเอ็ด สิบสองแถวนี้แหละครับจ่ายได้นะครับ ถ้าประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงทีนี้ใครจะเป็นคนได้เงินทีนี้ สมมติถ้าประกาศยี่สิบเก้าตุลาได้ ถามว่าชาวนาใครจะเป็นคนได้เงิน ก็เป็นชาวนาที่ลงทะเบียนปลูกข้าวปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ไว้แล้วจะเป็นคนได้เงิน ผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้ระบุวันเกี่ยวข้าว ก่อนวันที่ยี่สิบเก้าตุลา จะได้เงิน สามพฤศจิกาประมาณนี้ครับ ส่วนผู้ กำหนดวันเกี่ยวข้าวในการลงทะเบียนยี่สิบเก้าตุลาขึ้นไปก็จะไปประกาศงวดหน้าแล้วก็จ่าย วันต่อไปนะครับเอานี่จะเป็นแบบนี้ถ้าสมมติว่างวดแรก ประกาศได้ยี่สิบเก้าตุลาแต่ยี่สิบเก้าตุลาหากประกาศไม่ได้งวดที่หนึ่งก็จะไปประกาศงวดที่หนึ่งวันที่ห้าพฤศจิกา ถ้าประกาศวันที่หนึ่งงวดที่หนึ่งวันที่ห้าพฤศจิกาเกษตรกรที่จะได้เงินก็คือเกษตรกรที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้ตั้งแต่หนึ่งเมษายนหกสี่เป็นต้นมา และก็ระบุวันเก็บเกี่ยวข้าว ก่อนวันที่ห้าพฤศจิกายน ใครระบุวันเก็บเกี่ยวข้าวก่อนวันที่ห้าพฤศจิกายน ได้เงินหมดเลย โดยได้เงินประมาณวันที่สิบนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ก็งวดหน้าเขาก็จะประกาศวันที่สิบสองพฤศจิกาต่อไป แล้วก็วันจ่ายก็เป็นวันพุธถัดไปของหลังวันที่สิบสองนะครับก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อย นะครับงวดต่อๆไปคนที่จะได้เงินก็คือคนที่ระบุวันเก็บเกี่ยวห้าพฤศจิกาถึงสิบเอ็ดพฤศจิกาทำนองนี้ได้เงินราวๆวันนั่นวันนี้ก็ว่ากันไปคือประกาศวันศุกร์แล้วไปจ่ายไม่เกินวันพุธหน้าทำนองนี้ครับลักษณะการจ่าย ทั้งหมดนี้ก็เป็นการวิเคราะห์งวดแรกให้ฟังว่า ถ้าจะได้ไวสุดก็ราวๆวันที่สามถึงห้าพฤศจิกาจะได้ไวเพราะประกาศราคาเกณฑ์กลางยิงยี่สิบเก้าตุลาหกสี่ได้ แต่ช้ากว่านั้น ไม่น่าจะเกินนี้ประกาศงวดแรกก็ประกาศราคาเกณฑ์กลางยิงห้าพฤศจิกาได้เงินราวๆวันที่สิบพฤศจิกานะครับทั้งหมดก็เป็นการวิเคราะห์วิจารณ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้ รู้หลักการบ้างจะถูกบ้างผิดบ้างก็อยู่ในนี้ครับอยู่ในนี้หลักการ สำหรับคลิปต่อไป รอชมที่ช่องปอนด์ บ้านยูทูปนี่แหละครับจะอธิบายว่า เกษตรกรจะได้เงินมาก เกษตรกรจะได้เงินน้อยหรือจะไม่ได้เงินโครงการประกันรายได้เลยนี่ เกิดมาจากสาเหตุอะไรปัจจัยอะไรที่จะทำให้ได้เงินมากเงินน้อยก็คือ ข้าวชนิดที่ปลูก สอง ราคาเกณฑ์กลางอิงที่ประกาศออกมา ทำให้เกิดส่วนต่างมากหรือน้อยจะทำให้เป็นปัจจัยได้เงินมากหรือน้อยแล้วก็สามจำนวนไร่ที่ปลูก ถ้าปลูกมากไร่ก็มีโอกาสได้เงินมาก ทำนองนี้และจะได้เงินอย่างไร วิธีคำนวณเอาไว้ชมในคลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังว่า จะได้เงินมากจะได้เงินน้อยคำนวณอย่างไรชมต่อไปในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้นำเสนอไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ